กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของน้องเอิงนะคะ
พองแล้ว ทุกคนสุดยอด วันนี้น้องเอิงจะมาเล่นขวดเป่าลูกโป่งกันค่ะ เรามาดูกันว่าจะสนุกแค่ไหน อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือเบกกิ้งโซดา ขวดเปล่า แล้วก็น้ำส้มสายชูน้องเอิงใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ลูกโป่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเอิงนะคะ จะเอา เบกกิ้งโซดา ใส่ในลูกโป่งนะคะ ชึบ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 ใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ โอเค ตอนนี้น้องเอิร์กก็เอาลูกโป่งมาใส่ในปากขวดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะไปดูกันว่าลูกโป่งมันจะพองไหม คน มันอาจจะขรุขระหน่อยนะคะ พองแล้ว ทุกคนสุดยอด ดูสิคะ ว้าว Amazing มากๆอ้าวทุกคนหยุดแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องเอิญก็ต้องขอมา <laughs> ลา อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของน้องเอิงนะคะ กดกันมาเยอะๆนะ บ๊ายบาย